โอ้บ่อยู่เลย โอ้ แห้งบ่เนาะ อ่าอ่าอันนี้ได้จ้ะ
ยุง อืมเล็กอีหยังเนาะเจ้าเอิดนะ
เลย
อยู่นี่แหละค่ะ
ว้าวคือแพงกันแท้ อ่าจ้ะ อ่า เอาพี่น้องเอ้ย ทางแม่น้อง
หม้อเฮา
ปูนา
หม้อ
กำลังจับเป็ด
ถ้วยนี่นะเฮาเปลี่ยน
โอ้สิจับเป็ดเปลี่ยนกับหมอบ่
โดย
โอ้
เดี๋ยวนี้เฮาเปลี่ยน
อ่า
ย่างเขา ชาวลาวเอิญนี่
กระโตก
โดย
เอาพี่ละเอาพี่ เออพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังเป็ดจักโตจะในกระโตกอันหนึ่ง
ตัวตัวเดียวนี่
ตัวนี้
โดย
ทวาคาในจักแสนนี่
ช่องแชนป้ายนี่ละ
สองแสนปลายอืมเปลี่ยนกับกระโตกใบหนึ่ง
โดย
เออพี่น้องเอ้ย อืมเป็ดเราก็หลายเติบอยู่เนาะ เป็ดกาเป็ดกึกบ้านเราเอิ้นเป็ดกึกพี่น้องเอ้ย
นี่มานี่แล้วเขาเปลี่ยน
อืม เออเลี้ยงเป็ดพอได้แต่เปลี่ยนค่าหมอค่าหยังได้เนาะ พอได้บ่ต้องซื้อเนาะ
คือมีเงินนะ
อืมโดยโดยเอา สบายดีเด้อทางแม่น้องปูนาสบายดีอีหล่าทางน้องเออทางน้องสาว อ่า จับเป็ดเปลี่ยนกับ อ่าหม้อแหกแตกกระโปะหรือว่าเป็นทาง เอ่อ กระโตกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
เอา
อืมตัวหนึ่งต่ออันหนึ่งบ่อันนี้บ่ที่เปลี่ยนน่ะ
โดย
โอ้ใหญ่เติบเนาะ
สามแสน
สามแสน
แม่นเป็ดก็ตัวใหญ่เนาะ
โอ้ โอ้
วัน
ใหญ่เติบเนาะ อ่า
ตัวใหญ่วัน ตัวใหญ่อันนี้
อืมอืม
ก็สมกัน
อืม อ่า อ่าโถ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
สมกันแล้วค่ะ
<laughs> เอาพี่น้องเปิดภาพเปิดคลิปมาอีกบาดนี้กะ มา ถูมาไถเนาะ แผนกถูแผนกไถในมือนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางทีมงานเฮา อ่าบ่าวเชียงเนาะ กำลังสิมาปรับหน้าดิน เพื่อจะ อ่าติดตั้งหรือว่า ตั้งเฮือนตั้งศาลให้กับครอบครัวน้องปูนาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยนี่มุกดีใจในเพิ่นหลายเป็นอีกเคสเคสหนึ่งเนาะที่ว่าจวดจาด รวดเร็วทันใจพี่น้องเอ้ย อ่า เอาก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุขคน
ดินเนาะ
อ่า
โอเคโอเคให้ทาง
พี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เบาอันเสียงเพิ่นเคลียร์ก่อน
อืม
อ่าเอา
พร้อมทั้งอาจารย์ <laughs> สบายดี
สบายดี สบายดีบ่าวบุญ
สบายดีสบายดีสบายดี
สบายดีเด้อพี่น้องเด้
เอ
อเนาะ
อ
เบิ่งกระโตกก่อนบ่าวบุญ
อ่านี่แหละ
กระโตกแรกอันเป็ดบ่
แรกนี่ ใหญ่เติบ
ใหญ่อยู่นี่เนาะคันว่าซื้อนี่สามแสนบ่
อืม
โดย
สามแสนก็ประมาณ
อ่า
เอ่อสามสี่ร้อยห้าร้อยแล้วก็มื้อนี่เนาะ
ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาท แม่นห้าร้อย
น้องปูเพิ่นพี่น้องเอ้ยบาดนี้
เพราะว่าเงินมันมัน
เออ
ฮอดแล้ว
มันเรตมันลงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ
โอ้เอาไว้
้
อิหยังน่ะ
ใส่แนวอยู่แนวกินเนาะวาง
ไว้ไว้ย่อ
ไว้ยอทีมงานเวลามาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทีมงานนี่แหละ
กระโตกมาแต่ไสน่ะคือใหญ่แท้น่ะ
เออ
ฮะ
เปลี่ยนเป็ด
เปลี่ยนแลกเป็ด
เป็ด เป็ดเลขเวียด
แลกเป็ด
อื
<laughs>
มเป็ด
โอ้เพิ่น <laughs> เพิ่น
เป็ดแลกกระโตก
เป็นแลกกระโตก
เล่นกระโตกพี่น้องเอ้ย
เออ
งาน
มาสบายดีเด้อ
อ่าอ่าเนาะ
สบายดีทั้ง
อืม
อ่าโดยสบายดีพี่น้อง เอฟซี
สบายดีสบายดี
เอฟ ซี บ่าวน้อยสบายดี
สบายดีสบายดี เอฟซี
โด
บ่าวน้อย
ยเนาะ
อ่า
อ่าเอาไว้เอาไว้เลยละเอาไว้เอาไว้
เฮ้ยเอาไปโลดโลก
เดี๋ยวลมสิพัดจะไปนำกระโตก
อ่า อ่าโดย
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย พี่ตัดภาพมาทางพี่ก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้สบายดีอาหัน
สบายดี
โอ้คือใส่มุ้งงามแท้ฮะ ฮะ
มุงปูเฮา
มุ้งปู
โดย
โอ้พี่ พี่น้องเอ้ยน้องหัน ใส่นาฬิกางามมาลีนี่จักมุ้งแล้วนี่
หาบ่เห็น
ฮะ
ใส่
ฮะ
บ่เห็น
โหเห็นหยัง
หาบ่เห็นหยัง
โอ้ ใส่ โอ้บ่ายสองโมง สองโมงแล้วบ่
โดย
โอ้ใส่โมงซื่อนี่บ่จักโมงเนาะ
โดย
<laughs> บ่ใช่ซื่อๆ
โดย
โอ้ใช่เท่ซื่อเนาะ
โดย
ถามโมงบ่จัก
โดย
โอ้ <laughs> เออน้องฮันพี่น้องเอ้ย อ๋อเพิ่นมาเห็นหยังเนี่ยน้องฮัน ฮะ ฮะ
ขายเป็ดสิได้เครื่อง
เป็นหยังเกาะ
ขายเป็ดสิได้เครื่อง
อืม
เข้ามาค่ายหาเบียน
เออ
อันนี้ที่บ้านเฮาเอิ้นค่ายหาเบียน
เออ ขายเป็ดและเครื่อง บ่แม่นเพิ่นเอามาเอาหม้อนี่มาแลกเป็ดแม่นบ่
โดย โดย
เออ
ขายก็ขายแลกก็แลก
เออ ครับแล้วพี่น้องเนาะพอได้ อ่ามีแนวแลกแนวขายทั้งแม่เพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย ทางเจ้าบ่มีบ่เป็ด
บ่มี
อืม บ่มีเป็ดซ้ำคือบ่เลี้ยง
โดย บ่มี
บ่ได้เลี้ยงบ่
โดย
อืม
ยังมีมอนนั่นน่ะ
<laughs> อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่เตรียมเนาะเตรียมไอ้สิมาอ่าปรับหน้าดินให้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอีกจักหน่อยเนาะอ่าป๊าดโธ่หลายเติบเป็ดลาวก็ได้เนาะ
โดย
อ่ารวมทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็ดเอื้อยจักโต
เป็ดเฮานี่บ่
แม่น
สิบสี่
สิบสี่โต
โดย
โอ้ไก่ก็มีบ่
ไก่มีได้สิบโต
โอ้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ก็ทั้งแม่ทั้งลูกเห็น
อ่าเออครอบครัวเราก็รู้จักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พอได้นี่แรกๆนะเนาะ
โดย
อ่าดีดีดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถ้วย ชามเฮาได้ชื่อเฮามีแต่เปลี่ยนนี่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เปลี่ยน
อืม อืมปลานี่น้องนี่ก็ซื้อมาปล่อยอยู่บ่
น้องนี่
ฮะ
นี่น้องเฮาน้อย
มีมีปลาปล่อยอยู่บ่
ปล่อยได้สามถุง
ปล่อยปลาสามถุง
โดย
ใหญ่อยู่บ่
จักละ
อ่า
<laughs>
อืมอันนี้ประกันแลกเบิดบ่นี่
แล้ว
แลกนำซื้อนำบ่
แล้ว
อ่าของเจ้านั้นได้ใบหนึ่งบ่
นี่คือคือแบบนี้
อืมอืมเนาะอ่าอืม
ไหนไอ้นี่อัดเทียนนะพอด
นี่แหละพอได้เปลี่ยนเนาะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับพี่น้องเอ้ย
ฮะฮะ
อ่าครับๆๆหมานี่ก็เปลี่ยนบ่อืมไอ้น้องไอ้น้องเวียดเราเนาะ
แม่นขนาดเลยเป็ดก็มีเป็ดแรกกระโตกทาง
อืม อืม เป็ดแลกกระโตก
น้องชายเอ้ยโมเมนต์น้องป้าพี่น้องน้องปูเนาะว่าแต่น้องป้าไปเรื่อยเขาก็ได้เนาะ
<laughs> น้องปูนา
เออน้องปูนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ได้กระโตกไปใหญ่ใหญ่เราเนาะ
อา
มาแล้วพี่น้องเอ้ยผมเนาะกำลังเคลื่อนมา
อืม รถคันใหญ่เดะเนาะ
จุบจี้ใหญ่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าแมงจุจี้ใหญ่
อืมจุบจี้ใหญ่เนาะ
อา
มาแล้วมาแล้ว
เรียบร้อยแล้วแถวนี้แป้นเติดแล้ว
โอ้เพิ่นเฮ็ดแต่ละเทื่อนี่คือแบบนั้นเลยเนาะ
อา อา
เป็ด
โอ้รถท่อแต่งนะนี่ฮะเดินๆไปเลยไปเลยจัดการเลยจัดการเลยเอ๊บค่อยๆค่อยๆ <laughs> เอ๊บเอ๊บเอาฮู้เฮ้ยเอาเรียบร้อย <laughs> ฮู้อ่าท่อแต่งอีกแล้วรถเท่ดิเอ๊บเอ๊บเอออ่า ครับ เฮ็ดโตสิดาแน่นแน่นี่โอ้แน่นก็บ่อยู่ โอ้
แน่นทำได้ก็บ่อยู่เราอ่ะ
อ่าเก่งอีหลีนี่เนาะ
ยังบ่ทันได้ออกมันแห้งรถกะ
อ่า
ยังบ่ทันได้เบิ้ลครับ
เฮ้ยชื่อนะ
แบะให้ชื่อไปบ่ดอก
เฮ้ยใจชื่อรุดของคนเลย
แม่น
อืม
เอาได้จะคันนี้เนาะ
เนาะ อีกคันเด้พี่น้องเอ้ยครับ เอา อยู่ใต้ร่มทำเนาะเสียก็ขามเอาอยู่ก็ขามนี่ มันได้ก็ขามเนาะ โอ้ ก็ข้าวก็เอาลงมานี่ <laughs> เอาอยู่บ่ก็ข้าวนี่
ข้าวย่างไว้ ต้องตัดก่อนเรา
โอ้บ่อยู่เลย โอ้
แห้งบ่เนาะ
อ่า
แล้วนี่เอาเนาะ สองชั่วโมงว่า แล้วเนาะ เอ๊ะพื้นดัวเหรอ เลยเลย
ใส่ลงมาเลย
เอาเลยเจ้าเอาเลยเลย
ใส่เป็ดไก่ไก่เด้อ
ไปมาแล้วโอ้
มุนลุยปุ้ย อ่า ไปอยู่ไซแป้นอยู่หันเนาะหมดนี่เนาะ
ไปอยู่ใส่แป้ง
<laughs> บอลไล่กับเมื่อวานนี่แป้นเติด <laughs> เออ
เมื่อวานนี่ก็เป็น
ว่าอยู่ไซพี่น้องไงไปอยู่ไซแป้นอยู่หันรถ
ใส่แป้ง
อืม
นี่พี่น้องเลยเนาะ
เอ๊บ
เป็นเดินนะอยากแพงแน่เนาะ
อ่าแข็งเอาไปอยู่ดอก
แข็งกับโบยูไปเรื่อย
อ่า พี่น้องเอ้ย
นอกจากเจอแบบหินน่ะหินมันไปไปอย่างยากเลย
อ่า
แล้วเราว่าอย่าง
ครับ
โอ้
จักล้านเด้นี่เนาะ
ล้านห้า
ล้านห้า
แม่น
โอเคอยู่เนาะ
เพราะว่ามันปรับบริลาเด้ มันว่ามันบ่ได้ขุดเลิกเด้เนาะ
โดย
ซ้ำนี่แหละ
คือทางบ้านน้องดาวเพิ่นเมื่อวานนี่เลิกเนาะ
อ่า โอ้ยลาระวังรถเด้อล่ะเด้อ อืม อ่าเบิ่งไปนำกันพี่น้องเนาะ อ่าที่หมู่บ้าน นาหลวงเนาะ ที่บอกแม่นบ่นาหลวงบ่ ตัวนาหลวง
บ้านแจ้งดวง
เออแก้งหลวงบ่
แจ้ง แจ้งดวง
อืมสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยสบายดี มาม่วนนำกันพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
อืม
แต่แขนหลินเนี่ยเนาะหางมัน <laughs> แขนหางมันหลินเนี่ย
เนาะ อ่าจบพี่น้องเอ้ย
ไอ้แขนหางนี่
บ่น้อย
อ่า
เจ้าบ่ รอเบิ่งดูว่าได้ ลองแขนหางดู
คักอีหลีนี่พี่น้องเอ้ยค่อยขึ้นเทิงพี่ดอกค่อย ฮึบฮึบ เฮ้ย คักบ่ลูก อ่าโธ่ขึ้นมาเทิงพี่เด้อ อ่า ทีมงานเท่ากับพี่น้องเลยเนาะ อ่าถ่ายภาพทำให้พี่น้องนะครับได้ชมพี่น้องเลย อ่า เห็นยังล่ะนะ ฮะ เห็นยังนะลูก ฮะ ขอประตูไว้ประตูประตูมันอัดบ่ได้บ่ ฮะ ฮะ บ่ มันแข็งบ่ เจ้าสิอัดบ่ เปิดไว้บ่ เพิ่นก็แปลงเฮือนเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นได้เพิ่นจะก่อเฮือนแล้ว <laughs> ถึงสร้างเฮือนเลยเนาะฮะ ดึงขึ้นมาเออดึงขึ้นฮึบก็ขึ้นเออ ถึง เป็นไรล่ะดีใจปะ
ดีใจ
อ่าจะได้เดินงามแล้วเนาะ
เลย
เดินงามเพื่อนงามแล้ว เออ เพราะเนี่ยมันดินบอกแข็งไปหน่อยง่ายอยู่ เฮ็ด ปวดบัดนี่ <laughs> เจ้าของยิ้มไปเปื่อยอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> นั่งซบอยู่ยิ้มไปเปื่อยอยู่ เออ ไปถมอยู่ลุ่มบัดนี่ ถมอยู่น้อง
น่าได้นะ
ครับ หัวลงมาลุ่มเพราะมันนูนสูงเลยพี่น้อง ลงไปหมดแล้ว หมดน้อง ตัวธรรมดาอยู่เนาะราคาคนกันล้านหาหนึ่งพี่น้องเนาะ เป็นเงินบาท
ล้านห้าบ่เลยนะ
แม่น
โอ้ล้านห้าแสนกีบ
เป็นเงินบาทกับประมาณ สองพันพี่น้องเนาะ สองพันกว่า
ตามหน่อย
โอ้
บ่ได้ปรับลายนะไว้ว่า
อืม น้องกินข้าวแล้วมื้อนี่
ละมามาเจอ เลย
อันนี้บ่แรกอันนั้นนะ
เลย
แรกไอ้เป็ดนะ
โดย
โอ้จักโตแรกไปนะลูก
นี่นี่ก็ เป็ดคือกัน
ฮะ
นี่ได้ซองนี่
สองอัน
โดยนี่
เป็ดจัก
ดีโดนแล้วนี่ตัวนี้
อืม
ตัวนี้หักกระเปลี่ยนมานี่ นี่
อันนี้นะซื้อใหม่มาตัวนี้กะบ่ แต่โดนเลย
บอจะโดนแล้ว
อ่า
นี่อีนกนี่นี่จะมียุง
ฮะ
นี่อีนกนี่
นก
โดย
เอ่ออันนี้ด้วยจ้ะ
ยุง เล็กยังเนาะเจ้าเอิดนะ
โยมบ่โยม
โดยโยมเลย
โยม
โดย สองอันนี่
แต่สองอันเลยเนาะ
โดย
เลี้ยงเป็ดเพื่อแรกเนาะ
โดยได้ทั้งจาน
จานก็ได้บ่
โดย
เออจักอันได้จานน่ะ
ลายอยู่
หลายบ่
โดย
อืม เฮ็ดหยังกินวังเว้นนี่
กิน
ฮะ
นี่ กิน
โอ้ห่อส้ม
ปลา
บ่
กับห่อชมโดย
เอ อ หมู่บ้านนี่เสี่ยวมาหาบ่บ้านนี่
โดย
เสี่ยวไส้มาหาบ่
โดย
เออเป็นไง
ว่ายังไง
เออ เป็นหยัง เป็นหยังลูก อืม
อืม
ดินสิเพียงเลย
เบาเลยนะ
ฮะ
นะเบา ยาว
บ่าวเหย้า
โดยนะ ฮะ
บ่าวเหย้าบ่าวบุญ
โดย
อืม
ตอนนี้ตลอด
ปึ๊บ
แพ้บ่
เอาพี่น้องไงเนาะ อ่าติดตามส่งกันไปยาวๆเลยพี่น้องสำหรับ คลิปอ่า ปรับหน้าดินเนาะพี่น้องเนาะ อ่าอยู่นี่กันจักหลายชั่วโมงอยู่แหละเนาะ
อ่า
เพื่อสิจ่ายเงินจ่ายค่ามันยังให้เพิ่นเรียบร้อยบาดนี้เนาะ อืม <laughs> น้องเจ้านี่ก็แต่ละปีก็ซื้อปลามาปล่อยบ่ลูก
เลยน้องนี่ว่ะ คันมีเงินแล้วก็ซื้อ คันบ่มีก็ปล่อยปลาคอ
อ่า
ปลาคออยู่น้องสะเฮานั่นกับปลานิล
โดย
อยู่นี่แหละค่ะ
ว้าวคือแพงกันแท้แพงเอื้อยบ่
โอ้ไม่ได้
เออมาหอมเอื้อย อ่าพี่น้องเลย ชื่อยังผู้ลานี่
ซื้อบิว
วิว
โดย
อืมคนมาหอมแก้มเจ้าแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะ อืมคนหอมตลอดบ่ เอ้า มื้อนี้คือหอมจ้ะ
โอ้
ดีใจจัก
ย ด่า
บ่ลูกล่ะดีใจปะ
ใช่
เออดีใจมาหอมเอื้อยแข้งเอื้อยพี่น้องเลย อืม <laughs>
น่าถึกแล้วบ่ยาก
ปึ๊บ ระวังเด้อ อ่าพี่น้องเลยเนาะ อืม หักแล้วสาพี่น้องเลย อ่า โอเคสาพี่น้องเลยเนาะ อ่าเอาสบายดีล่ะได้ดีใจนะมันหลายเด้อี
สบายด โด
โอ้ยคักไปพี่น้องเลย
ย
โอเคเนาะ อ๋อ แต่ไทยตรงไทย อ่า เรียบร้อยมาแล้วบาดนี้เนาะทางนี้ กวดลงกวดลงแล้วพี่น้องเลย อืมคัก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  เออ เอาซะพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขออนุญาต จบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยอ่ะน้องดูละเอาคันใดลงกระเป๋าได้ลงบ่ได้ละบาดนี้ <laughs> อ่า ฮึบฮึบ เออ ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ ไปก่อนเลยจะหน่อยมาใหม่เด้อ เออออกไปหาซื้อน้ำซื้อในก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายเออถ้าสายโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวจังมาใหม่พี่น้องเนาะพบกัน อี พี หน้าเนาะออกไปหาซื้อน้ำซื้อในก่อนเพื่อสิแล้วนี่ก็ประมาณ สองสาม ชั่วโมงผมจักพี่น้องเนาะ ไปอยู่ดีไม่แห้งเบิดสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเนาะ